เด็กผู้หญครับที่ธรรครับแน่ันเรื่อกล้ามจะมาพูดเรื่องนี้ไหมครัคือมันมีสองส่วนส่วนหนึ่งมันอาจจะเกี่ยวกันนิดหน่อยเพราะว่าเพราะอินตอนนี้ผมดูน้องผู้กันอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้น้องเริ่มถูกโจมตีละหาว่าไปช่วยกันส่งเสริมการตลาดทาให้คนเสียหายเยอะผมก็เลยอยากจะอ่าแจงว่าให้มันชัดเจนว่าน้องเนี่ยไปยโดยที่น้องไม่รู้ด้วยนะว่าขายทองโดยเฉพาะคนในกลุ่มเขาเป็นคนจัดให้ไปนะฮะอันนี้คือข้อแรกแต่ถามว่ารับผิดชอบ เออจะปฏิเสธได้ไหมมันก็คงปฏิเสธไม่ได้เพราะน้องอายุ21แล้วเขาไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้ะเฉยให้คนซื้อเฉยให้คนซื้อนั่นคือข้อแรกนะครับอย่างที่2เลยก็คือผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องในสังคมแล้วผมเป็นคนที่แบบไม่ชอบไม่ใครแบบเอาเปรียบใครเกินไปคือเอาเปรียบได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้าเอาเปรียบเกินไปแล้วดูเหมือนว่าฉลาดอยู่แค่2คนแล้วก็คนอื่นดูไม่ฉลาดเลยแล้วก็ดูลําบากมากอะ่ะผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันก็อยากที่จะออกมาพูดนะเพราะว่าอย่างน้อยเราก็พูดแล้วเสียงเราดัง ก็ใช้เสียงเราให้เป็นประโยชน์นะฮะแล้วก็คุณหนุ่มกันชัยแกก็แกก็อยากให้มาจริงๆแล้วผมก็ส่งข้อมูลให้อยู่นีเรื่อยอยู่แล้วว่าผมพูดตามหลักฐานและหลักการครับเรื่องไม่พอการในฐานอนะครับว่าเขาไปร่วงไรกับเขาแล้วรู้สึกว่าเอาืนเงิน้องไปแบบอะไรยังไงบ้างเมื่อสักครู่ก็ฟนอินในรายการด้วยนะครับจริงๆแล้วน้องเนี่ยถูกาการติดต่อผ่านผ่าน,าน,านเขาเรียกเพื่อนของคุณตั๊กะครับนะฮะซอฟซอ,อฝันนะฮะเป็นคนพาไปน้องไม่รู้แล้วก็น้องก็ไปยืนขายแล้วก็เขียนโฉนดให้ อยู่หลังกล้องว่าให้พูดว่าอะไรเขาก็แค่นั้นเองเขาไม่รู้อะไรครับแล้วเขาก็รับเงินแล้วก็กลับแล้วก็สิ่งสําคัญก็คือแบบเนื่องจากยอดขายดีนะครับทางคุณตักก็จะทําบ้านให้6 7แสนเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นการเคลียร์คัดแล้วนะฮะก็ฝากด้วยว่าน้องไม่รับในการทําบ้านให้เพราะว่าผมเองผมก็คุยกับน้องว่าไม่ควรที่จะรับด้วยและน้องก็เห็นพ้องต้องกันก็บอกเป็นหลักการมาแล้วว่าไม่รับในการช่วยเหลือใดๆจากแม่ตักอีกแล้วแล้วก็ไม่ขอยุ่งเกี่ยวไม่ขอไลฟ์ไรใดๆทั้งสิ้น เงินที่จะให้อีกหรือจะมาสร้างบ้านก็ไม่เอาเพราะว่าน้องก็ชัดเจนว่าผมก็สอนน้องอะนะครับเงินที่มาจากความเดือดร้อนเรายังสรุปไม่ได้ว่าใครจะผิดมากน้อยแค่ไหนแต่อย่างน้อยๆเราเห็นคนเดือดร้อนเนี่ยเป็นพันแล้วก็กระแสหนักขนาดนี้แล้วก็บางคนเนี่ยเป็นเงินก้อนสุดท้ายที่เขาเอามามาซื้อสามหมื่นอะไรเงี้ยแล้วก็เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นเยอะเนี่ยมันเป็นเงินที่ทุบจากประชาชนาน้องก็คงไม่รับครับก็คือไม่ไม่เอาแล้วเล่าหนครับ จะรับมอีการบังคับเซ็นมืนี้นะอ๋อไม่เซ็นครับไม่ได้เซ็นอะไรเลยนะฮะน้องถูกบังคับเซ็นก็คือเมื่อคืนวนันศุน์นี้แต่เป็นบังคับเซ็นอีกกรณีหนึ่งไม่ใช่กรณีนี้ซึ่งผมก็ได้จัดการให้เขายกเลิกไปแล้วเมื่อคืนนี้เขาก็ยอมผมที่จะยกเลิกให้เพราะว่าถ้าไม่ยกเลิกผมก็ไม่ยอมเหมือนกันเ,เพราะว่ามาบังคับให้เซ็นตอนหลังเที่ยงคืนครับต่อไปจะเป็นคนดูแลน้องเองอนไขอะไร,ะรบ้างตอนนี้ยังไม่ได้มีเงื่อนไขเลยไม่ได้หักเปอร์เซ็นนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับรายรับ แต่ผมช่วยน้องเพราะเนื่องจากว่าเจอกันสองสารอบแล้วน้องเป็นเด็กต่างจังหวัดจริงๆไม่รู้จักอะไรเลยสักอย่างไม่รู้จักระเบียบวินัยเส้นทางเอกสารค่ายจนการตลาดไม่รู้เลยอะ่ะแต่น้องมีอย่างเดียวก็คือมีแฟนคลับมันก็เลยอันตรายมากๆตอนนี้ดูแลอยู่ก็ให้ผู้ช่วยผมเป็นคนสกินงานนะครับตอนนี้ไม่ได้รับงานเพิ่มนะครับดูงานเก่าแล้วก็ยกเลิกงานเก่าบางงานที่ล่อแหลม แล้วก็งานใหม่ทุกงานนะครับที่มีคิวว่าจะไลฟ์เนี่ยต้องขอโปรดักทุกตัวและขอเอกสารของโปรดักด้วยว่าผสมอะไรหรือเปล่านะครับเพื่อความชัดเจนแล้วถึงจะไลฟ์เพราะฉะนันเมื่อคืนก็ไม่ได้ไลฟ์ทั้งที่เมื่อคืนมีคิววันนี้ก็มีคิวแต่ไม่ไลฟ์เพราะว่ายังไม่ส่งของได้เราก็ให้ไลฟ์ไม่ได้จริงๆนะต้องขอไปจริงๆแล้วก็ไม่รู้จะทำํำยังไงถ้ามั่วกันไปมั่วกันมานะในที่สุดเด็กอะ่ะจะต้องไปเป็นพยานบนุศสารไหมหรือจะต้องเป็นหนึ่งในผู้ที่เกี่ยวข้องไหม พราะนั้นก็หยุดก่อนนะฮะแต่ว่าคนที่ติดต่อมาตอนนี้ก็ลิสต์ลิสต์รายเชื่อเอาไว้แล้วก็อาจจะต้องขอเพิ่มค่าตัวเพราะว่ากลุ่มนี้เขาเป็นคนเซ็ตค่าตัวขึ้นมาเซ็ตค่อนข้างถูกนะฮะก็สงสารน้องว่าต้องมาจากนาครสวรรค์เราต้องเช่ารถมาอีกอะไรอีกมันลำบากมากแล้วก็กลับดึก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 นะฮะับกลับทีหนึ่งถึงกับเช้าอย่างวันที่เมื่อวันสื่อนี้ที่มารายการของมดําน้องก็นึกว่ามารายการแฉไม่รู้เขาทำอะไรกัน สรุปสุดท้ายไม่ใช่รายการแฉเป็นรายการเริ่มประมาณเที่ยงคืนคือไลฟ์บนเฟซของมดดำอะรายการแดดดึกอะไรสักอย่างเนึงอะซึ่งซึ่ง,ซ,งซึ่งน้องโปรโมทแบบว่าแฉเนี่ยนี่คือข้อบอกพร่องที่แบบรับงานกันแล้วเละแล้วเสร็จแล้วพอมาถึงก็เลิกประมาณตีหนึ่งแล้วก็เอาเอกสารมายัดเยียดให้เซ็นและเอกสารก็ลงย้อนหลังวันเริ่มต้นสัญญา16กันยาซึ่งวันที่น้องยังไม่ได้รู้จักกับสินค้าอันนี้เลย มันก็ดูตลกนะเมื่อคืนผมก็เลยจัดการให้เรียบร้อยก็สงบส,สึกไปละเรียบร้อยนะฮะกับคุณเฟิร์นเมจิกสกินนะฮะเรียบร้อยว่าไม่เอานะยกเรื่องเถิะเราเป็นนักธุรกิจเราโตแล้วนะครับถ้าเราจะให้เงินก็ให้ไปแต่ถ้าเกิดเราจะให้น้องทํางานก็ก,ก็ก็ต้องให้เอาอย่าให้เซ็นอย่างนี้มันเซ็นแบบบุกมัดเกินไปแล้วก็เอกสารมันต้องมันต้องตรงไปตรงมานะฮะน้องมาไล่ยี่สิบ ใช่ไหมฮะเราให้เงินยี่สิบเอ็ดถ้าจะให้เซ็นก็เซ็นยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดไม่ใช่เอามาให้เซ็นเมื่อคืนวานนี้วันที่ยี่สิบห้าแล้วสัญญาเริ่มต้นนะวันที่สิบก้อกไว้ซึ่งยังไม่ได้รู้จักทันนึกออกปะแล้วก็ยังไม่มีการสื่อสารทันนี้ยมันก็ดูนี่แหละคือผู้กันกำแพงปอกเขาเป็นอย่างนี้ยแล้วเขาก็เซ็นตลกไหมฮะถามว่าทำไมถึงเซ็น ก็เขาไม่บอกไม่เซ็นไม่ได้ถ้าไม่เซ็นไม่ได้หรอหนูบอกว่าเอาเงินคืนได้ไหมเอาเงินคืนก็ไม่ได้หนูบอกว่าบอสคงไม่ให้เซ็นหรอกอ๋อพี่ถามบอสแล้วบอสให้เซ็นเอาเอาผมไปอ้างอีกทั้งที่ผมไม่รู้เรื่องเลยผมก็เลยต้องแบบเล่นใหญ่นิดนึงเมื่อคืนเล่นจนลงก็ต้องขอบคุณนะครับไอบ้แปลว่าจบกันไปในเคสนี้นะครับก็อยู่ภายใต้การดูแลของผมชั่วคราว ซึ่งในอนาคตไม่รู้จะทํำยังไงตอนนี้ก็คือประมาณสักตั้งไว้เดือน2เดือนดูแลให้ฟรีๆแต่ถ้าจะอยู่กันยาวๆคงจะต้องคุยกันในรายละเอียดลึกๆแล้วละ่ะเพราะว่าตอนนี้มันเละๆยังไงไม่รู้